รถตุ๊กตุ๊ก Honda Dream Combo สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ถือเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในตลาดสามล้อเครื่องที่ผสมผสานความใช้งานจริงเข้ากับดีไซน์ที่ล้ำสมัย และคุณภาพงานประกอบที่ไว้ใจได้จาก Honda เริ่มจากภายนอกก่อนเลยเมื่อมองครั้งแรกจะสัมผัสได้ถึงเส้นสายที่ทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวมากกว่ารุ่นดั้งเดิมไฟหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีความคมชัด และส่องสว่างได้ดีในช่วงกลางคืนด้านหน้ามีการปรับรูปทรง ให้มีความลู่ลมมากขึ้น ทำให้ภาพรวมดู smooth และทันสมัยตัวถังด้านข้างผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงแข็งแรงทนทาน และมีสีสันที่สดใสเหมาะกับ คนรุ่นใหม่ Honda ยังใส่รายละเอียดเล็กๆ อย่างเส้นโครเมียม และสติกเกอร์กราฟิกใหม่ เพื่อเพิ่มความโดดเด่น บริเวณล้อเป็นล้ออัลลอย ที่ให้ทั้งความสวยงาม และความแข็งแรงช่วงล่างถูกยกสูงเล็กน้อย เพื่อรองรับถนนขรุขระในเมืองไทย ได้ดีไม่ต้องกังวลว่าจะครูดพื้นเวลาเจอเนิน หรือถนนไม่เรียบ ทางด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ติดตั้งมาใน Dream Combo สองพันยี่สิบห้า นั้น ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ เน้น ทั้งประหยัดน้ำมัน และให้แรงบิดเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองการเร่งออกตัวทำได้ดีมาก โดยไม่กินน้ำมันเกินไปเครื่องยนต์เดินเรียบลดการสั่นสะเทือนได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆเสียงเครื่องเงียบลงอย่างเห็นได้ชัดเพิ่มความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารระบบกันสะเทือนใช้โช้คกับที่แข็งแรงขึ้นรับน้ำหนักผู้โดยสารและบรรทุกของได้อย่างมั่นคงไม่โคลงเคลงระบบเบรกมีการปรับปรุงใหม่ ให้มั่นใจยิ่งขึ้นด้านหน้ามีดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัม เบรกที่ทนทานช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจแม้ขณะจราจรหนาแน่นพวงมาลัยตอบสนองไวและเบามือเหมาะกับการเลี้ยวซอกแซกในตรอกหรือถนนแคบๆเจอเนินเจอโค้งหรือสภาพจราจรติดขัดก็ไม่ใช่ปัญหาความประหยัดน้ำมันคือจุดเด่นหลักทำให้ผู้ขับมีรายได้เหลือมากขึ้นเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน ภายในห้องโดยสาร Honda ได้ออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสบายและการใช้งานจริงเริ่มจากเบาะคนขับที่นั่งสบายมากขึ้นปรับตำแหน่งได้ทำให้ขับนานๆไม่เมื่อยแผงหน้าปัดมีทั้งแบบดิจิทัลและอนาล็อกผสมผสานอย่างลงตัวให้ข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและสถานะเครื่องยนต์นอกจากนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์เหมาะสำหรับคนขับที่ใช้สมาร์ทโฟนเป็น จี พี เอส หรือใช้ติดต่อผู้โดยสารพวงมาลัยและแผงควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่หยิบจับง่ายใช้งานสะดวกเบาะผู้โดยสารด้านหลังถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้นและนั่งสบายขึ้น มีพื้นที่วางขามากกว่าเดิมรองรับผู้โดยสารได้อย่างดีการระบายอากาศภายในห้องโดยสารโปร่งโล่งขึ้นและยังสามารถติดตั้งพัดลมเสริมได้ทำให้เหมาะกับอากาศร้อนในเมืองไทยฮอนด้ายังใส่ใจเรื่องการเก็บเสียงทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นแม้ขับด้วยความเร็วสูง ในเรื่องความทนทานและการใช้งานจริง Dream Combo สองพันยี่สิบห้า ใช้วัสดุที่แข็งแรงขึ้นตัวถังทนต่อการกระแทกและการใช้งานหนักทุกวันแชสซีได้รับการเสริมความแข็งแรงรับน้ำหนักบรรทุกได้มากโดยไม่เสียสมดุลจุดเด่นอีกข้อคือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำอะไหล่หาง่ายและทนทานทำให้ผู้ขับไม่ต้องเสียเวลาเข้าศูนย์บ่อยๆตอบโจทย์คนทำงานที่ต้องใช้รถทุกวันเพื่อหารายได้ ในด้านราคา Honda วางตำแหน่ง Dream Combo สองพันยี่สิบห้า ไว้อย่างเหมาะสมแม้ อาจจะมีราคาสูงกว่ารถตุ๊กๆท้องตลาดบางรุ่นเล็กน้อย แต่คุณภาพ และความคุ้มค่าที่ได้กลับมานั้นเหนือกว่าอย่างชัดเจน ทั้งความประหยัดน้ำมันคุณภาพงานประกอบความทนทาน และราคาขายต่อที่สูงกว่าทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ในระยะยาวราคาอาจแตกต่างกันไปตามพื้นที่หรือสเปค ที่เลือกแต่โดยรวมถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ เมื่อมองภาพรวม